ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่สอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวจันจิรากุศสุข บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี บัญชีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยธนบุรี ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน สาขาวิชาการบัญชี ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านโป่งบริหารธุรกิจ จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน วิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครพาณิชยการ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา จังหวัดกาญจนบุรี ชั่วโมงสอนตามตารางภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหก ถึง สองทับเก้า วิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด ถึง ห้าทับเก้า กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสาม คาบต่อสัปดาห์ ภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า ครูเวรประจำวันวันพฤหัสบดี บริเวณประตูหนึ่ง งานสวัสดิการและงานต้อนรับ งานธนาคารโรงเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มใจและเต็มกำลังความสามารถ ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติงาน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของสถานศึกษา รวมทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารให้เหมาะสมกับกาลเทศะของผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงต่อเวลา แต่งกายถูกต้องตามความเหมาะสม คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ อบรมนิสัยให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ให้ความร่วมมือกับชุมชนและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น อาสาช่วยงานเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา และบุคคลอื่นตามกำลังที่ข้าพเจ้าสามารถทำได้ด้วยความเต็มใจเสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และได้มีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา เข้าร่วมการอบรม สัมมนา หรือประชุมเพื่อที่จะพัฒนาตนเองด้านความรู้ คุณธรรม การปฏิบัติตัวและบุคลิกภาพ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม อุทิศเวลาส่วนตนให้นักเรียน เช่น การฝึกอาชีพนักเรียนหอพักในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน การอบรมเชิงปฏิบัติการในด้านศิลปะกับงานดอกไม้ เป็นต้น การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกไว้ในการเรียนการสอน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ที่จะนำหลักของความพอเพียง คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่การปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครูด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ และภาคภูมิใจเข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู ข้าพเจ้าคอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพ ให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการจัดการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดการชั้นเรียน โดยจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและการพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ โดยให้มีการทำความสะอาดห้องเรียนทุกครั้งหลังเลิกเรียน มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เช่น การออกเยี่ยมบ้าน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้ความสำคัญในการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือ ร่วมใจ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เต็มใจที่จะอาสาช่วยเหลืองานต่างๆของสถานศึกษา โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม คือ มีวัตถุประสงค์ ชัดเจน มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน ผลการทำงานลุล่วงตามเป้าหมาย และมีการประเมินผลและปรับปรุงงานสม่ำเสมอ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น การดูแลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบ การปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่งานธนาคาร งานสวัสดิการและงานต้อนรับ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน แอปพลิเคชัน ในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน สามารถได้ศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าหมั่นเช็คชื่อนักเรียนในตอนเช้าและเลิกเรียน ดูแลเอาใจใส่นักเรียน ติดตามพฤติกรรมนักเรียน มีการบวกคะแนนเมื่อนักเรียนประพฤติดี และมีการหักคะแนนเมื่อกระทำความผิด การวัดประเมินความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว สรุปผลการประเมิน อี คิว มีนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าปกติ สี่ คน ปกติ เก้า คน สูงกว่าปกติ ห้า คน การวัดประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน เอส ดี คิว สรุปผลการประเมิน เอส ดี คิว มีนักเรียนอยู่ในเกณฑ์กลุ่มปกติ สิบสอง คน กลุ่มมีปัญหา สี่ คน และกลุ่มเสี่ยง สอง คน การศึกษารายกรณี จากการโฮมรูมในตอนเช้า ข้าพเจ้าพบว่า นางสาวคัทริยา อริยประชา มีปัญหาด้านการขาดเรียนบ่อยครั้ง ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นครูที่ปรึกษา จึงสนใจที่จะศึกษาและติดตามพฤติกรรมของนางสาวคัทริยา อริยประชา ข้าพเจ้าได้ทำการเยี่ยมบ้านของนางสาวคัทริยา อริยประชา ได้พบกับมารดา พบว่ารายได้ทางบ้านไม่เพียงพอ ทำให้นักเรียนไม่ได้มาเรียน จึงได้พูดคุยและเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหา คือการหารายได้พิเศษในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงปิดเทอม โดยพบว่านักเรียนมีการวางแผนการแก้ปัญหาของตนเอง โดยการหารายได้พิเศษ เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียน และแนะนำให้นักเรียนได้ติดต่องานแนะแนวเพื่อขอสนับสนุนทุนการศึกษาต่อไป ถึงแม้ว่าการศึกษาครั้งนี้ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในขณะที่รายงานนี้ ผู้ศึกษาหวังว่าการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงพฤติกรรมของนางสาวคัทริยา อาริยประชา จะได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะในปัจจุบันพฤติกรรมของนางสาวคัทริยา อาริยประชา มีการพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ